เล่น Roblox สมัยนี้เขาเล่นอะไรกันครับ แน่นอนครับ 99 Nights เกมเล่นไม่เห็นยากเลยไอ้เหี้ยมาไอ้เหี้ยหรือไม่ก็เกม Steal a Brainrot ครับ
Odin din din dun.
แต่ท่ามกลางเกมหลายเกมที่พวกคุณเล่นครับ มันยังมีอีกมากมายหลายเกมครับที่เป็นเกมคุณภาพดีและสนุกมากครับ แต่แม่งเสือกไม่มีใครเล่นเลยครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมจะมารวบรวม 10 เกม Roblox ที่ไม่มีคนเล่น ก็เริ่มคลิปครับ ผมมีมินิเกมอะไรให้คุณทำครับ โอเค คุณเห็นภาพนี้ใช่ไหมครับ คุณแก้ปริศนาภาพนี้ให้หน่อยครับ แล้วผมจะมาเฉลยท้ายคลิปครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกของคลิปนี้ดีกว่าครับ Surfy Underling คือเกมนี้แหละใครหลายคนครับอาจจะเคยเห็นผ่านๆ เคยดูคนอื่นเล่น แต่คุณอาจจะยังไม่ได้เล่นเองครับ ซึ่งเรามาเริ่มจากเกมแรกในส่วนนี้กันดีกว่าครับ กับเกมที่ผมชอบมากๆอย่าง Combat Initiation เกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบกันส่วนตัวมากนะ เพราะว่าเวลาว่างเนี่ยกูจะชอบแอบไปเล่นเกมนี้ครับเพราะเนื่องจาก gameplay ครับมันออกแบบมาได้สนุกมากครับตัวเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแนว PVE ครับให้เราต่อสู้กับศัตรูตามด่านต่างๆครับและพอจบ wave เนี่ยก็จะมีบอสประจำด่านโผล่มาให้เรากระทืบครับ ซึ่งเสน่ห์ของเกมนี้ครับคือการทำ combo ต่างๆครับซึ่งแม่งมีเยอะยิ่งกว่าตารางธาตุเคมีครับซึ่งนั่นแหละครับความสนุกของเกมนี้คือการได้ลอง combo ใหม่ๆกับอาวุธใหม่ๆครับที่เรายังไม่เคยใช้ แล้วมันจะเป็นความรู้สึกที่ดีมากครับเวลาเราได้รวมมอนเยอะๆเนี่ยแล้วก็ฆ่ามันภายในทีเดียวครับมีใครเป็นเหมือนกูไหมแบบเวลาเห็นอะไรมันอยู่กันเยอะแล้วกำจัดในทีเดียวเนี่ยไม่จะรู้สึกสะใจแปลกๆครับเพราะฉะนั้นครับหากใครชอบเกมแนว PVE แล้วยังไม่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยครับผมก็แนะนำให้คุณลองไปเล่นเหมือนกันครับแต่ผมมี fact ตลกๆเกี่ยวกับเกมนี้เล่าให้คุณฟังครับคือเกมนี้เนี่ยผมว่าคนเล่นอาจจะเยอะกว่านี้ครับถ้ามันเล่นในโทรศัพท์ได้ครับใช่ครับเกมนี้เล่นในโทรศัพท์ไม่ได้เผื่อคุณไม่รู้นะครับผู้เล่น Roblox กว่า 60% เนี่ยครับเล่น Roblox ผ่านมือถือครับเพราะว่าผู้เล่น Roblox ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเด็กใช่ไหมครับเด็กส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีคอมเยอะขนาดนั้น และก็คนบางคนเนี่ยก็ไม่ได้ใช้คอมในการเล่นเกมครับเพราะฉะนั้นผู้เล่น Roblox กว่า 60% เนี่ยจะไม่ได้เล่นเกมนี้เลยครับเพราะฉะนั้นหากคุณเล่นโทรศัพท์แล้วคุณเห็นเกมนี้เนี่ยก็ทำใจครับเกมถัดมาครับ Decaying Winter เกม Decaying Winter ครับมันเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดครับซึ่งเราต้องเอาตัวรอดจากทุกสิ่งทุกอย่างภายในเกมครับไปให้ได้ 10 วันโดยในแต่ละวันเนี่ยครับมันจะมีอาวุธและสิ่งของต่างๆ เพื่อให้เราใช้ในการดำรงชีพและป้องกันตัวครับซึ่งหากมันจบวันแล้วนะครับพายุหิมะก็จะมาครับซึ่งเราก็ต้องกลับฐานตอนที่พายุหิมะมาไม่งั้นมึงหนาวตายแน่ ซึ่งในช่วงที่พายุหิมะมานั่นแหละครับคือช่วงที่ความชิบหายจะมาเยือนครับเพราะอภิมหาโคตรพ่อโคตรแม่ศัตรูเนี่ยมันจะมารุมกระทืบเราครับหน้าที่ของเราครับคือการเอาตัวรอดจากพวกเวรนะครับไปให้ได้จนกว่าจะจบวันนั้นๆครับซึ่งมันก็มีประมาณ 10 วันครับใช่คุณต้อง repeat ทำซ้ำงี้ 10 วันครับซึ่งมันฟังดูเหมือนง่ายครับแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก แต่ก็เกมนี้ก็ถือว่าเกมที่สนุกมากครับเวลาผมไม่มีอะไรทำกับเพื่อนเนี่ยผมจะมานัดกับเพื่อนเล่นเกมนี้ครับแต่เกมนี้ครับมีข้อเสียเหมือนกับ Combat Initiation ครับคือแม่งเล่นได้แค่ในคอมครับเพราะฉะนั้นครับพวกผู้เล่นในโทรศัพท์เนี่ยมึงไม่ได้แดกครับเกมนี้เราไปที่เกมถัดมาเลยครับเกมนี้ผมว่าแปลกแต่สนุกนะนั่นคือเกม Untitled Tag Game ครับเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่แหวกแนวนิดนึงนะเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมไม่เคยเห็นเกมไหนใน Roblox ทำแบบนี้เลยครับ โดยตัวเกม Untitled Tag Game นะครับมันจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น2ทีมครับนั่นคือทีมคนหนีและก็ทีมคนไล่ครับซึ่งทีมคนหนีนะครับก็มีหน้าที่หนีจากทีมคนไล่ครับหนียังไงก็ได้ครับให้ไม่โดนไล่ให้ไม่โดนแปะครับส่วนหน้าที่ของคนไล่นะครับก็คือไล่แปะทีมคนหนีครับและหากเราแปะคนหนีได้นะครับเราจะกลายเป็นคนหนีเองครับแล้วคนหนีคนนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นคนไล่แปะครับอารมณ์เหมือนเกมวิ่งไล่แปะนะครับเฮ้ยเด็กสมัยนี้รู้จักเกมวิ่งไล่แปะป่าวะแม่งดูกันแต่ Skibidi Toilet ซึ่งเกมนี้มันง่ายๆอย่างนี้ครับไม่มีอะไรซับซ้อนครับแต่มันสนุกมากครับรวมถึง movement ของเกมเนี่ยครับมันก็มีความ unique ไม่เหมือนกับเกมอื่นด้วยครับทำให้การไล่ล่าของเกมนี้ครับมันสนุกและก็แบบ unique เป็นของตัวเองมากครับอธิบายไม่ถูกจริงคุณต้องลองไปเล่นดูครับเกมนี้ซึ่งหากคุณคิดว่าเฮ้ยเกมมันมีแค่นั้นอ่ะผมว่าจะเบื่อไวนะพี่ไม่ต้องห่วงครับเกมนี้มี game mode หลายโหมดครับเพื่อป้องกันไม่ให้คุณเบื่อครับเราพูดถึงเกมแนววิ่งหนีเกมแนวเอาตัวรอดแล้วก็เกมแนวต่อสู้ไปแล้วครับเราพูดถึงเกมแนวสยองขวัญกันดีครับกับเกม Chained เอาจริงครับเกมนี้มันเกมแนวเนื้อเรื่องนะแต่ทำไมมันกลายเป็นเกมแบบ The Rake ก็ไม่รู้เฮ้ย พวกมึงเคยเล่น The Rake กันปะวะว่าผมว่าเด็กสมัยนี้ไม่น่าจะเคยเล่นวะ The Rake ครับมันจะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจาก monster ครับซึ่งในตอนเช้าเนี่ยมันก็จะไม่มีอะไรหรอกครับมันก็ปลอดภัยแต่ตอนคืนนะครับมันจะมีตัวเหี้ยรู้มาไล่แดกครับซึ่งในเกมนี้นะครับมันทำเหมือน The Rake เลยครับคือมันจะมีคนคนนึงครับมันถือเลื่อยแล้วก็ไล่สับพวกมึงครับซึ่งผมแนะนำว่าให้คุณหนีจากมันจะดีกว่าครับอย่าไปสู้ดีกว่าเพราะว่าผมลองมาแล้วครับมันเป็นแบบนี้
มึงคิดว่ามึงเก๋าแล้วมันนี่ดิเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไม่อยู่แล้วกูไม่
เราไปที่ช่วงถัดไปของคลิปนี้ดีกว่าครับกับเกมที่ไม่มีคนเล่นเลยตั้งแต่แรกครับแทบจะไม่เป็นที่รู้จักเลยซึ่งแม่งน่าเศร้ามากๆครับผมเรียกเกมเหล่านี้ว่า underrated เกมหรือเกมที่ถูกด้อยค่าครับไม่ว่า gameplay มันจะดีมันจะสนุกแค่ไหนนะครับแม่งก็ไม่มีใครเล่นเหมือนคนที่พวกมึงชอบอะครับคือมึงจะดีเขาแค่ไหนครับถ้าเขาไม่รักมึงเนี่ยเขาก็ไม่รักมึงครับกูรู้ความจริงมันเศร้าครับแต่ get real ไอ้สัตว์เรามาเริ่มจากเกม underrated เกมแรกกันเลยครับกับเกม Break In and Steal Thing พวกมึงเป็นเหี้ยชอบตั้งชื่อเกมยาวๆกันวะเกมนี้นี่ครับมีเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับนั่นคือมันไม่มีล็อบบี้ครับ ใช่ครับคือกูไม่ได้ล้อเล่นครับกูไม่ได้แบบโม้มันไม่มีล็อบบี้จริงๆครับเนี่ยล็อบบี้เกมมันแบบเนี้ยทำล็อบบี้ให้กูหน่อยก็ได้นะมันก็คงไม่ยากขนาดนั้นนะแต่ไม่เป็นไรครับถึงแม้เกมนี้จะไม่มีล็อบบี้ครับมันก็เป็นเกมที่สนุกใช้ได้ครับในเกมนี้นะครับมันจะแบ่งฝั่งออกเป็น2ฝั่งครับนั่นคือฝั่ง Survival กับฝั่ง Killer ในฝั่ง Survival เนี่ยครับมันก็จะมีหน้าที่ทำภารกิจต่างๆตามที่เกมกำหนดครับส่วนในฝั่ง Killer นะครับก็มีหน้าที่ขัดขวาง Survival ไม่ให้ทำภารกิจต่างๆครับซึ่งเชื่อกูเถอะครับ Killer เกมนี้แม่งเล่นโคตรยากครับ Survival เกมนี้นะครับแม่งน่ากลัวโคตรๆครับหากคุณคิดว่า Survival ใน Forsaken เนี่ยมันโหดเหรอครับคุณมาดูเกมนี้ครับผม Forsaken เนี่ยแม่งกากไปเลยครับปกติ Killer ต้องวิ่งไล่ Survival ใช่ไหมครับอันนี้ Survival วิ่งไล่ Killer ครับเกมถัดมาครับกับ Isle เกมแนวเอาชีวิตรอดครับที่เราเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างกลางมหาสมุทรครับโดยที่เราต้องเก็บทรัพยากรใน map เนี่ยเพื่อเอาตัวรอดครับซึ่งยิ่งเราเอาตัวรอดไปครับในแต่ละวันเนี่ยมันจะยากขึ้นเรื่อยๆตามวันที่เราเอาตัวรอดครับซึ่งเกมนี้ครับศัตรูมันมาหลากหลายรูปแบบมากๆครับทั้งมนุษย์ ผีและก็อื่นๆอีกมากมายครับในเกมนี้ซึ่งหากคุณเอาตัวรอดไปได้เนี่ยครับคุณจะได้พบจุดจบของเกมครับซึ่งเกมนี้ครับมีหลายฉากจบมากๆครับและฉากจบที่เป็นฉากจบ True Ending เนี่ยครับแม่ง dark เอาเรื่องเลยครับ หากคุณคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันดูเป็นเกมที่ไม่มีอะไรมากเกมเอาตัวรอดทั่วไปเนี่ยก็ผมแนะนำให้คุณเปลี่ยนความคิดครับเพราะว่า เกมนี้เนี่ยมัน dark และดิ่งกว่าที่คุณคิดเยอะเลยครับ คุณต้องลองไปเล่นถึงแก่นแท้ของเกมครับ คุณจะรู้ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างหดหู่ประมาณนึงครับเป็นว่าหากคุณอยากหาความจริงเกี่ยวกับเกมนี้นะครับผมแนะนำให้คุณลองเล่นเองครับ เกมถัดมาครับกับ The Mall Game เกมนี้ครับจนถึงปัจจุบันครับกูก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดที่อะไรขึ้นในเกมครับ คือเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมแบบเปิดมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมเปิดมาเป็นอย่างนี้นะอยู่ดีแม่งกลายแบบนี้ครับ ก็ กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วครับเกมนี้เนี่ยก็ลักษณะเป็นเหมือนเกมผีทั่วไปครับทำภารกิจหลบหนีจากผีแค่นั้นแหละครับแต่เกมนี้เนี่ยมันจะออก retro slop นิดนึงครับ ซึ่งถึงแม้เกมนี้มันจะเหมือนเกมผีทั่วไปครับแต่บรรยากาศเกมเนี่ยก็ทำมาได้กดดันและก็น่ากลัวมากครับหากใครชอบเล่นเกมผีแล้วอยากเห็นเพื่อนกรี๊ดนะครับก็พาเพื่อนมาเล่นเกมนี้ครับ เกมถัดมาครับกับ Forgotten Memory เป็นเกม fan-made ของ Five Nights at Freddy's ใน Roblox ครับซึ่งเราจะได้รับบทเป็นตัวละคร 4 ตัวละครครับที่ต้องเอาชีวิตรอดจาก animatronic ต่างๆให้ครบ 5 คืนครับซึ่งเกมนี้นะครับทำทุกอย่างในเกมได้ดีมากครับ cutscene เสียงพากย์แอนิเมชันกราฟิก ทุกอย่าง perfect หมดเลยครับซึ่งเกมนี้ครับผมก็ได้ทำให้คุณลองไปเล่นจริงๆครับคือมันไม่ได้ยากเกินไปและไม่ง่ายเกินไปครับแล้วก็ทำออกมาได้สนุกมากครับหากคุณอยากหาเกม fan-made Five Nights at Freddy's ใน Roblox เล่นเนี่ยก็นอกจาก FNAF Co-op แล้วครับก็เกมนี้แหละครับที่ทำออกมาได้ดีและสนุกมากครับที่สำคัญครับเกมนี้มีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองครับซึ่งหากคุณอยากรู้ว่าเนื้อเรื่อง gameplay อะไรยังไงเป็นไงเนี่ยก็ลองไปเล่นเองได้ครับเกมถัดมาครับกับ Fighting เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ทำออกมาได้ดีมากๆครับและเป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมชอบที่สุดใน list นี้เลยครับมันเป็นเกมแนว PVP ครับที่จะแบ่งทีมของเราเป็น2ทีมครับซึ่งทั้งสองทีมนะครับต้อง PVP กันและความสนุกของเกมนี้อยู่ตรงนี้ครับคือคุณสามารถเล่นเป็นตัวละครได้หลากหลายตัวละครมากครับซึ่งในแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกัน แล้วก็มี skill พิเศษที่แตกต่างกันครับซึ่งหากคุณเบื่อเกมแนว PVP ที่คุณกำลังเล่นอยู่ครับคุณลองมาเล่นเกมนี้ดูครับเกมนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้สนุกและดีมากๆครับ เกมถัดมาครับกับ Defend the Train เกมนี้ครับคอนเซปต์มันง่ายมากครับคือให้เราป้องกันรถไฟจากศัตรูที่มาโจมตีครับก็ใช่ครับมันแค่นั้นเลยครับเกมคอนเซปต์มันแค่นั้นเลยครับแต่มันสนุกมากครับคือมันไม่ต้องคิดอะไรมากก็แค่ยิงศัตรูจบด่านแล้วก็เล่นอีกรอบแค่นั้นเลยครับเกมมันง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากครับซึ่งเกมก็จะมีระบบอะไรหลายๆอย่างครับที่ทำออกมาได้ดีมากๆครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับคือตัวละครแม่งน่าสิเกมถัดมาครับ Far From Land นี่เป็นเกมที่โดน underrate หนักมากๆครับยอดผู้เล่นเนี่ยครับคือมึงไม่ต้องมีคนเล่นเลยก็ได้ครับเกม Far From Land ครับมันเป็นเกมแนวคล้ายๆกับ Five Nights at Freddy's ครับคือเราจะรับบทเป็นกัปตันเรือคนหนึ่งครับที่ต้องขับเรือขนส่งสินค้าเนี่ยไปยังจุดมุ่งหมายที่เกมกำหนดครับโดยที่เรือเนี่ยครับก็จะมี animatronic หน้าต่างๆนะครับที่เหมือนมันจะทำงานขัดข้องนะครับพวกมันเนี่ยจะพยายามมาไล่แดกเราครับเราต้องพยายามเอาตัวรอดจากพวกมันในขณะที่ต้องควบคุมเรือไปด้วยครับและเกมนี้ครับก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากครับแล้วก็ฉากจบที่แม่งโคตรหักมุมเลยครับหากคุณอยากรู้ว่าฉากจบเกมนี้เป็นยังไงก็คุณสามารถไปลองเล่นเองได้ครับเกมชื่อ Far From Land เกมถัดมาครับ Light Torch เกมนี้ครับเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นง่ายเข้าใจง่าย เกมที่เราก็แค่ลงไปขุดเหมืองแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย แค่เราลงไปขุดเหมืองเอาแร่ขึ้นมาขายแค่นั้นเลยครับ เกมมันง่ายๆเล่นสบายหัวครับหากคุณอยากหาเกมชิลๆเล่นเนี่ยครับเกมนี้เนี่ยครับถือว่าตอบโจทย์คุณมากๆครับซึ่งเกมนี้ผมว่าหากเขาเพิ่มคอนเซปต์เกมเพิ่มคอนเทนต์มาเยอะๆเนี่ยเกมนี้จะถือว่าสนุกมากครับแต่แค่นี้นะครับก็ถือว่าเกม Lightos นะครับก็เป็นเกมที่โอเคแล้วครับเรามาถึงส่วนสุดท้ายของคลิปนี้ครับเกมประเภทสุดท้ายของคลิปนี้เป็นประเภทเกมที่น่าสงสารที่สุดครับมันคือเกมที่เคยรุ่งโรจน์ในอดีตครับแต่ณปัจจุบันครับคนเล่นแม่งน้อยยิ่งกว่าเกรดเฉลี่ยพวกมึงอีกครับ ผมเรียกเกมเหล่านี้ว่า Forgotten Game เกมที่ถูกลืม เรามาเริ่มจากเกมแรกกันดีกว่าครับกับเกม Mad City โอ้โหใครเคยเล่นเกมนี้ครับคือมึงโคตรตำนานเลยครับเกม Mad City ครับมันจะเป็นเกมที่แบ่งเราเป็น3ทีมครับนั่นคือทีมตำรวจโจรและก็ซูเปอร์ฮีโร่ครับโดยทีมโจรเนี่ยครับมึงมีหน้าที่ทำเรื่องเหี้ยๆต่างๆครับทั้งแหกคุกขโมยของฆ่าคนอะไรที่เหี้ยที่มึงนึกได้นะครับโจรต้องทำได้หมดเลยครับส่วนตำแหน่งฮีโร่กับตำรวจนะครับก็มีหน้าที่ปราบปรามเหล่าวายร้ายให้หมดไปจากโลกใบนี้ครับเฮ้ยทำไมคำพูดมันดูเบียวๆวะซึ่งนั่นแหละครับเกมนี้มันจะออกแนวคล้ายๆกับ Jailbreak นะสมัยก่อนครับเกมนี้กับ Jailbreak เนี่ยเป็นเกมที่ตีคู่กันครับเป็นเกมที่ผู้เล่นเนี่ยสูสีกันมากๆครับแล้วก็เป็นคู่แข่งกันมาโดยตลอดครับแต่ เหมือนกับว่ากาลเวลาเปลี่ยนไปครับเกมนี้เนี่ยก็มีผู้เล่นน้อยลงน้อยลงจนเหลือแค่เท่านี้แล้วครับ เกมถัดมาครับกับ Generic Roleplay กาเอ็ม <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่กูขำทุกครั้งที่กูเข้าเกมครับกับ อะไรของแม่งวะ เกมนี้ครับเป็นเกมที่เราจะได้รับบทเป็นประชาชนในที่ต้องทำอาชีพต่างๆครับซึ่งจุดมุ่งหมายของเกมนี้ครับง่ายมากครับเพียงแค่เอาชีวิตรอดไปแต่ละวันแค่นั้นเลยครับซึ่งภายในเกมนะครับก็จะมีมันจะสุ่มคนคนหนึ่งเป็นหัวหน้าที่ต้องทำหน้าที่บริหารบ้านเมืองและเก็บภาษีประชาชนครับแต่เชื่อกูครับชีวิตหัวหน้าในเกมนี้ครับแม่งโคตรทรมานครับทำอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยกูโดนประท้วงครับและการใช้ชีวิตในเกมนี้ครับแม่งค่อนข้างยากครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแม่ง โหดร้ายมากครับแค่กูเก็บค่าเช่าบ้านเนี่ยครับกูโดนไล่ฆ่าแล้วครับเกมถัดมาครับกับ Tower Blitz เกมแนว Tower Defense ครับที่หลักการเนี่ยก็เหมือนเกม Tower Defense ปกติทั่วไปนะครับคือให้เราวาง Tower กันฐานจากศัตรูหลากหลายรูปแบบครับซึ่งเอกลักษณ์ของเกมนี้ครับคือการอัปเกรด2ขั้นครับคือขั้นแรกเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งขั้นอีกขั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับซึ่งความสนุกของเกมนี้ครับมันอยู่ตรงนี้แหละครับคือการที่เราต้องอัปเกรด Tower พลิกแพลงไปตามสถานการณ์ต่างๆครับสมมติสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราควรอัพข้างบนหรือข้างล่างสถานการณ์แบบนี้เนี่ยควรอัพข้างล่างหรือข้างบนประมาณนั้นครับซึ่งเกมนี้เนี่ยถือว่าสนุกมากครับการดีไซน์ศัตรูกราฟิกรวมถึงการดีไซน์ตัวละคร Tower เนี่ยก็ดีไซน์ออกมาได้สวยและเท่มากครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเอาจริงก็เป็นเกมที่ดีมากครับแต่เสียดายครับทาง Hexagon เนี่ยครับเขาเลือกมุ่งพัฒนาแต่ Evade ซะส่วนใหญ่ครับเลยทำให้เกม Tower Blitz เนี่ยครับก็ ไม่ค่อยมีคนเล่นครับ Fun Fact ครับเผื่อคุณไม่รู้ครับเกม Tower Blitz เนี่ยครับผู้สร้างในกับเกม Evade เนี่ยที่คุณเห็นอะไรหลายอย่างใน Evade ที่มันดูเท่ๆเนี่ยก็มันมาจากเกม Tower Blitz เนี่ยแหละครับ เกมถัดมาครับกับ Killer Chase 2 Killer Chase 2 ครับเป็นเกมแนวไล่ฆ่าครับที่จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 2 ทีมครับนั่นคือทีม Survival มีหน้าที่ทำภารกิจต่างๆ และเอาตัวรอดจาก Killer ครับและในฝั่ง Killer นะครับก็มีหน้าที่ในการแดก Survival ก่อนที่เวลาจะหมดครับซึ่งในฝั่ง Survival นะครับก็จะมี perk ต่างๆให้เราเอาชีวิตรอดครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเอาจริงผมไม่ต้องอะไรมากหรอกครับผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยน่าจะเคยเล่นหรือเคยเห็นผ่านๆบ้างครับก่อนที่เกม Forsaken จะดังนะครับคนส่วนใหญ่นะครับเขาก็เล่นเกมนี้กันนะครับแต่หลังจากการมาถึง Forsaken ครับแล้วก็เกม Forsaken เนี่ยเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเกมนี้ก็เริ่มมีคนเล่นน้อยลงน้อยลงจนเกมถัดมาครับเกมสุดท้ายกับ Boku no Roblox โอ้โหเกมเหี้ยนี่ โคตรตำนานเลยเกมนี้มันถูกสร้างมาในช่วงยุคเดียวกับ Blox Fruits ครับตอนในสมัยก่อนตอนที่ Blox Fruits ยังชื่อ Blox Petz ครับใครเล่นเกม Blox Fruits ตอนที่มันชื่อ Blox Petz ทันเนี่ยครับคือมันโคตรตำนานเลยครับเกมนี้ครับมันเป็นเกมแนว simulator ครับที่เราจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่จะมีพลังพิเศษต่างๆครับตามก็ base มาจากอนิเมะเรื่อง My Hero Academia นะครับซึ่งพลังพิเศษนะครับมันจะเก่งตามระดับความหายากของเกมครับสมมติเราได้พลังพิเศษอันนี้ที่กูใช้อยู่เนี่ยแม่งโคตรกากเลยมันก็จะกากๆนะครับแต่ถ้าเราได้พลังพิเศษที่มันค่อนข้างตึงเนี่ยครับมันก็โคตรเท่นะครับโคตรเท่และโคตรเก่งครับ ซึ่งเกมนี้มันก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากครับก็แค่ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าตัวละครเราจะเวลตันแล้วก็มีของทุกอันในเกมครับก็ประมาณนั้นครับเกมมันง่ายๆอย่างนั้นเลยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยครับเกมนี้มีคนเล่นเยอะมากๆครับแต่ด้วยความที่ว่า ค่านิยมของผู้เล่นสมัยใหม่ครับเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิดทีละนิดครับทำให้เกมนี้เนี่ยก็ คนเล่นน้อยลงน้อยลงจนถึงขั้นแทบไม่มีแบบตอนนี้นะครับ คลิปที่คุยประมาณนี้นะครับคือหลายคนอาจจะสงสัยว่าผมหายไปไหนตั้งนานครับคือผมก็มีปัญหาเรื่องไอ้งูตัวนี้ครับมันเข้าบ้านกูครับแล้วมันก็หายไปคือมันตัวประมาณ2เกือบ3เมตรครับแม่งหายไปเลยครับคือ มันหายไปได้ไงไม่รู้ครับทำให้ผม panic มากๆครับทุกวันที่ผมนั่งเล่นคอมครับผมต้องหันหลังไปดูตลอดครับว่ามันมีงูเนี่ยจะมาแดกกูหรือเปล่า แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมหายไปครับก็ช่วงนี้ผมกำลังฟาร์มเกมหลายเกมอยู่ครับคือท่านผู้ชมก็รู้ว่าหากคุณเล่น Roblox หากคุณเป็นผู้เล่นที่เล่นหลากหลายเกมนะครับข้อเสียของมันคือหากเกมมันอัปเดตพร้อมกันนะครับชีวิตมึงจะเศร้ามากครับคือผมต้องฟาร์ม map Fisch map TDX Tower Defense และก็อีกประมาณ 7-8 เกมครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ลงคลิปสักทีครับก็ใช่ครับกูติดฟาร์มเกมเหล่านั้นอยู่ครับ ท่านผู้ชมดูจบแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงครับก็อาจจะเฮ้ยพี่เกมนั้นก็ได้เกมนั้นก็มีนะเกมนี้ก็มีนะซึ่งคุณก็หากคุณคิดว่ามันมีเกมไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงแล้วมันเป็นเกมที่ดีแต่ไม่มีคนเล่นเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ครับจริงๆผมก็กะจะทำ part 2นี่แหละเพราะผมเจอเกมมาหลายเกมมากครับที่เป็นเกมที่ดีแต่ไม่มีใครเล่นเลยครับซึ่งปัจจัยมันก็มีหลายเหตุผลครับทั้ง กาลเวลาที่เปลี่ยนไปทำให้ผู้เล่นเนี่ยก็ไม่ได้สนุกกับเกมเหล่านี้แล้วครับหรือตัวเกมเนี่ยมันอัปเดตน่าเบื่อไม่อัปเดตแล้วหรือไม่ก็ มันไม่ได้ดึงดูดผู้เล่นครับก็หากคุณ เป็นผู้พัฒนาเกมครับและอยากทำให้เกมของคุณดังนะครับก็มันไม่ใช่แค่ว่าคุณต้องทำเกมให้ดีครับคุณเห็นในคลิปนี้แล้วครับว่าเกมดีๆหลายเกมนะครับ มันคนเล่นน้อยซะส่วนใหญ่เลยครับเพราะว่าเกมที่คนจะเล่นจริงๆครับไม่ใช่เกมที่ดีไม่ใช่เกมที่มันสนุกขอแค่เป็นเกมที่พวกเขาชอบครับ